โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่สอง ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสาธารณะบูรพานอก เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ เพราะว่า เออ เพิ่งตื่น ตอนช่วงออกกำลังกายครั้งแรกอ่ะ มันจะเขวง่ายมากเลยเว้ย มันแบบ มันไม่รู้สึก มันไม่อยากจะมาเลย แต่ผมได้ทำคลิปแรกออกไปแล้วไง ในเมื่อผมบอกว่าผมจะออกกำลังกายในทุกๆวัน ผมก็ต้องทำ คือมันเขวมาก ง่ายมากจริงๆนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินกันเลย จะเดินไปทางไหนเดี๋ยววะ ผมจะเดินอ้อมมันนี่ได้ไหม เจอกันทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว ผมลืมถ่ายตอนที่อยู่ตรงโน้นเลย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว เฮ้ย ตัวผมเริ่มฟีบลงว่ะ ปุ๊บปุ๊บ <laughs> คือวันนี้ผมไปเดินที่สวนสาธารณะ ซึ่งมันระยะทางมันก็ไม่ไกลนะ แต่มันวนไง คือผมคิดดูแล้วอ่ะ จากเมื่อวานนะ ผมเน้นไกลแล้วเดินกลับ ผมนึกได้ ผมเป็นคนที่ไปแล้วขี้เกียจกลับอ่ะ <laughs> ผมก็เลยตัดสินใจเดินวนเอา วันนี้ผมก็เดินได้ไม่นานครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ถือว่าเดินน้อยกว่าเมื่อวาน มันได้แค่นี้อะครับทุกคน <laughs> มันได้แค่นี้ครับ โอเคทุกคน วันนี้ก็วันที่สองแล้วนะครับ ที่ผมเริ่มเดิน ถึงจะเดินน้อยกว่าเมื่อวาน แค่นี้แหละ เจอกันวันที่สามเลย